ทุนจีนบุกไทยทุกช่องทาง วันนี้ขอเล่าเรื่องนี้เลยขุดคุ้ยดุเดือดขยี้ประเด็นให้เกิดความกระจ่าง คนทำมาหากินอย่างพวกเราเป็นเจ้าของประเทศแท้ๆวิเคราะห์กันชัดๆว่าปัญหาอยู่ตรงไหนไทยกำลังเปิดไฟเขียวให้จีนเทาแดกประเทศ เรื่องราวเป็นยังไง คนไทยจะทำยังไงต่อมาเดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟังจีนแดกทั้งจานไทยได้แค่เศษกากแต่เรื่องอะไรซะอีกก็ร้านอาหารจีนบุกถึงไทยแสบถึงไส้แต่รัฐบาลไทยนั่งกินบะหมี่อยู่เฉยๆใครเคยรู้สึกอย่างนี้ไหมเล่าเดินในไทยแต่รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในฉงชิ่งเพื่อนๆครับลุงขอถามหน่อยใครเคยเดินซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญตอนค่ำๆแล้วรู้สึกว่าหันซ้ายหันขวาเฮ้ยกูนี่หลงเข้ามาในมณฑลไทกัวหรือเปล่าวะร้านหม้อไฟร้านบะหมี่ร้านหมาล่าพนักงานหน้าหมวยหมวยพูดไทยไม่ได้เมนูก็จีนล้วน QR code สแกนปุ๊บวิ่งเข้าบัญชีจีนปั๊บนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเพราะตอนนี้ทั้ง RCA ลาดพร้าวรัชดาห้วยขวางโดนทุนจีนยึดแบบเบ็ดเสร็จเหลือแต่คนไทยยืนงงอยู่ริมฟุตบาทอย่าบอกว่านี่ก็แค่ร้านอาหารเท่านั้นนะครับนี่มันถึงขั้นจักรวรรดิซอสหมาล่าแล้วนะลุงขอพูดตรงๆเลยนะนี่มันไม่ใช่เรื่องร้านข้าวแกงหรือร้านส้มตำแต่วิธีแบบนี้มันคือโครงสร้างเศรษฐกิจแบบปิดที่เขามาสร้างบนแผ่นดินเราเจ้าของจีนพนักงานจีนวัตถุดิบจีนลูกค้าจีนระบบการจ่ายเงินก็จีนแล้วคนไทยอยู่ตรงไหนในสมการนี้หรือได้แค่ค่าห้องเช่าเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่ห้องเช่าเจ้าของมันก็เป็นจีนอีกคงได้เป็นนอมินีในเศษกระดาษเท่านั้นเรื่องราวแบบนี้มันชัดเจนครับว่าเงินไม่ได้หมุนอยู่ในประเทศไทยมันหมุนอยู่ในระบบของเขาแล้วก็บินกลับบ้านเขาแบบนิ่มๆแล้วเพื่อนๆคิดว่าใครปล่อยให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ก็ความละหลวมของรัฐบาลนี่ไงแล้วจริงๆใครควรจะคุมเกมเรื่องนี้ตอบสั้นๆง่ายๆก็รัฐบาลนั่นไงแต่ลุงรู้สึกว่าหน่วยงานของรัฐบางแห่งไม่ใช่ทีนะเกือบทุกแห่งแม่งนั่งตีปิงปองกันอยู่กรมนึงบอกไม่ใช่หน้าที่โกอีกกรมนึงบอกเจ้าหน้าที่มีน้อยยังขาดแคลนเจ้าหน้าที่แต่ตอนนี้เอกชนบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องทำเป็นตัวอย่างเพื่อให้รัฐได้เห็นว่าต้องทำอย่างนี้นะก็คือโครงการนักสืบทุนเทาโดยคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจอันนี้มีพรรคประชาชนเป็นประธานอยู่ก็คือคุณภานุพงศ์วิทยานุเขาได้ฟอร์มทีมงานลองเปิดแอปไลน์ให้คนแจ้งเบาะแสทดลองโครงการนี้อยู่2เดือนเจอปัญหาเป็นพันเรื่องร้านค้าปลอมใช้นอมินีสินค้าไม่มีอย.จ่ายเงินผ่านระบบจีนเจ้าหน้าที่รัฐนี่ก็ไม่ธรรมดาก่อนจะไปตรวจมีการโทรศัพท์แจ้งล่วงหน้าบริการดีเหลือเกินแล้วแบบนี้ใครมันจะอยู่รอให้ตรวจส่วนใหญ่แม่งปิดร้านบางครั้งบอกเป็นผลงานนิดหน่อยนะครับก็เปิดร้านนะแต่ก็พยายามทำเอาสินค้าที่มีภาษาไทยมาวางอยู่หล้อมแหลมหล้อมแหลมแล้วสินค้าก็วางให้น้อยที่สุดพอเกิดการตรวจจับก็เอามีการยึดสินค้าที่ไม่มีอย.
อะไรไปบ้าง แล้วสุดท้ายก็ทำทีเหมือนกับปิดร้านไปอาทิตย์หนึ่งสุดพอเลยถึงครบอาทิตย์ก็เปิดอย่างเก่า ประชาชนที่เห็นเรื่องราวแบบนี้ก็รู้สึกท้านจริงๆทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรหมายถึงรัฐบาลกับเจ้าหน้าที่พวกนี้เอ้าก็เพื่อรับส่วยยังไงเล่าเมื่อเจอแบบนี้ทำไมร้านคนไทยถึงแพ้โอ้ยจะไม่แพ้ได้ยังไงล่ะในเมื่อมันแข่งคนละสนามศักยภาพก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเหมือนเอารถจักรยานมาแข่งกับรถเฟอร์รารี่ร้านคนไทยต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำเสียภาษีทุกชนิดมีประกันสังคมมีภาษีสรรพสามิตโอ้หลายอย่างต้องใช้วัตถุดิบของไทยที่ต้นทุนสูงขึ้นทุกวันและที่สำคัญต้องทำบัญชีส่งสรรพากรส่วนร้านจีนบางเจ้าไม่ใช่เด็กทุกเจ้ามีนอมินีมาจดบริษัทให้เรียบร้อยบริษัทเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเอาแรงงานจีนมาแอบทำงานสินค้าไม่ต้องผ่านอย.รายได้เข้าบัญชีจีนไม่โดนภาษีถามว่าคนไทยจะสู้ยังไงต่อให้ทำสุกี้100 สูตรอร่อยสักแค่ไหนก็แพ้เพราะว่าต้นทุนสูงกว่าทุกด้านลุงขอวิเคราะห์แบบคนเคยขายของริมทางมาก่อนสาเหตุหลักที่เกิดเรื่องแบบนี้ก็คือ 1. รัฐปล่อยให้ต่างชาติมาตั้งอาณานิคมเศรษฐกิจบนแผ่นดินไทยไม่มีนโยบายควบคุมไม่มีเงื่อนไขว่าต้องใช้วัตถุดิบในประเทศไทยหรือจ้างแรงงานไทย 2. กฎหมายไทยเนี่ยเวลาเขียนน่ะโคตรดีแต่ไม่มีใครใช้กฎหมายห้ามใช้นอมินีแต่เวลามีนอมินีแม่งก็ไม่มีใครจับมีการตรวจตาเกณฑ์ภาษีตรวจเส้นเงินแต่มันไม่เข้าแบงก์ไทยจับอะไรไม่ได้ต้องมีอย.ต้องผ่านมาตรฐานแต่มันก็ขายกันในกลุ่มปิดมีแอปจีนเจ้าหน้าที่บางคนรู้เห็นเป็นใจแล้วบางคนไม่ได้รู้เห็นเป็นใจแต่ก็ไม่กล้าพอที่จะคิดสู้หรือให้ข้อมูลการแก้ปัญหาแบบนี้มันต้องมีคนที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องข้าราชการต้องใจถึงมือถึงแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ปล่อยให้ทุนต่างชาติกินบ้านกินเมืองกันต่อไปแล้วเรื่องราวมาถึงขนาดนี้ร้านค้าเล็กๆต้องทำยังไงลุงและเพื่อนๆต้องไม่ปล่อยให้คนไทยลูกหลานของเราเดินอยู่กลางตลาดแล้วไม่มีที่ยืนนี่เลยวิธีอยู่รอดรวมกลุ่มคนไทยด้วยกันสร้างแพลตฟอร์มค้าขายของคนไทยเพื่อสร้างอำนาจต่อรองก็เคยมีคนทำหลายคนนะแต่รัฐบาลแม่งไม่ยอม support สร้างตัวตนที่ทุนจีนลอกไม่ได้เช่นตำรับอาหารท้องถิ่นบริการด้วยหัวใจใช้ระบบจ่ายเงินที่รัฐเก็บภาษีได้อย่าใช้ระบบแปลกๆที่ตามไม่ทันขายผ่านช่องทางออนไลน์ในไทย Grab LINE OA อย่าไปง้อแพลตฟอร์มจีนเรียกร้องรัฐให้กำหนดโซนธุรกิจเพื่อคนไทยป้องกันการเข้ายึดพื้นที่เหมือนห้วยขวางรัชดา RCA ที่เขายึดไปแล้วแล้วสังคมไทยจะเรียนรู้จากเรื่องนี้กันได้หรือยังยังหลงอยู่กับคำว่าการลงทุนจากต่างชาติอย่าคิดอย่างนี้ให้มากเกินไปแต่แม่งไอ้รัฐบาลนี้เพื่อไทยแม่งทำอย่างนี้ทุกเรื่องอย่าลืมว่าเกมเศรษฐกิจต้องมีกติการัฐต้องทำตัวเป็นกรรมการไม่ใช่เป็นแม่บ้านคอยเก็บเศษขยะคนไทยต้องเลิกนอนฝันว่าเดี๋ยวคงดีขึ้นเองรัฐบาลเพื่อไทยเก่งเศรษฐกิจรับรองแม่งไม่มีทางดีขึ้นหรอกถ้าพวกเราไม่ลงมือทำเรื่องราวแบบนี้มันสรุปได้ว่าเงินหมุนอยู่ที่ไหนอำนาจก็อยู่ที่นั่นถ้าเราปล่อยให้เงินหมุนกลับประเทศจีนหมดถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องสงสัยถ้าวันหนึ่งร้านค้าขายของต่่างๆ บนแผ่นดินไทย อาจไม่เหลือพื้นที่ให้กับคนไทย แม้กระทั่งขายข้าวแกงรถเข็น ถ้าเราไม่ตื่นจากฝันดี อนาคตอาจไม่มีแม้แต่ห้องครัวไว้ตั้งเตา หรือไม่ทางออกที่สามารถทำได้แล้วก็ง่ายที่สุด เลือกตั้งปี 70 เดินเข้าคูหากาพรรคที่มีนโยบายมาจากประชาชนพูดจริงทำจริง ไม่ขายฝันไม่ตบัดสัตว์รักษาคำพูดเป็นที่มั่น ดูจากนิดาโพลได้เลยนะครับ อันนี้ไม่อยากจะบอกใครนะแต่ก็กระซิบเลยนะครับ เลือกพรรคประชาชน เพราะว่าเป็นพรรคที่ยังไม่เคยบริหารงาน เป็นพรรคที่มีโครงการแล้วก็ไม่มี connection กับนายทุนมาเปลี่ยนโครงสร้างอันนี้ถ้าเกิดเลือกไปแล้วทำไม่ได้อย่างที่คุยคราวหน้าเราต้องเลือกใหม่ แต่ตอนนี้เอาพรรคนี้กันไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอแล้วเราจะได้มาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องทั้งดราม่าทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจของบ้านเมือง พวกเราเกิดมาเป็นคนไทยจะต้องรู้ให้ทันใช้สติในการไต่ตรองเสพติดเสพติดเสพข่าวสารนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า